เพื่อนๆค่ะแกะออกมาแล้วนะคะ ก็เป็นทองแดงผสมอลูมิเนียมนะคะ อันนี้ที่เป็นอันใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คือทองแดงนะคะ เนี่ยค่ะ ทองแดง แต่มีอลูมิเนียมผสมเข้ามาด้วยนะคะ ในเครื่องใช้ไฟฟ้าบางตัวเขาก็จะผสมกันแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ใช่ทองแดงนะคะ อันนี้คืออลูมิเนียมนะ ขาวๆตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาแกะ เครื่องขยายเสียงนะคะ เครื่องขยายเสียงแบบรุ่นเก่านะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเครื่องขยายเสียงแบบนี้นะคะ เราจะมาแกะดูคำนวณราคานะคะว่า กี่บาทนะคะอาลีเอานู้นลงออกจากกิโลนะคะไปชั่งให้เพื่อนๆดู ออกจะไปชั่งให้ทุกคนดูนะคะ ดิฉันก็จะเปลี่ยนจากคำว่าเพื่อนๆเป็นทุกคนนะคะ ก็เลยจะสับสนนิดหน่อย ตอนนี้เราก็ได้ชั่งแล้วนะคะ เราซื้อมาโล13 บาทในราคาเหล็กหนานะ13 บาท ได้ทั้งหมด8 โลนะคะ8 โล 8 โล เดี๋ยวเราจะมาคำนวณให้ดูท้ายคลิปนะคะ ว่าเครื่องนี้มีอะไรบ้างและได้อะไรบ้างนะคะ เอามาแกะตรงนี้ก็ได้ค่ะ
หล่อเนาะ เอา ปิดเลย
หนักมากค่ะ8 โล 8 โลมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นค่ะแกะน็อตออกทุกตัวนะคะเราถึงจะเปิดเครื่องข้างในได้นะ เราให้ดีขันน็อตให้เสร็จก่อนนะคะ แกะออกหมดแล้วนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีแผงวงจรนะคะ
แผงมันกล้องตัวเลย
หม้อแปลง2 ตัวเลยนะคะ เครื่องนี้ค่อนข้างหนักนะ เดี๋ยวมาดูกัน ก็แผงวงจรตอนนี้นะคะ ก็แพงขึ้นมาแล้วนะคะ บอร์ดขยะนะ เราก็จะบอกราคาคร่าวๆเพื่อนๆนะ จะไม่ได้บอก เต็มทุกอย่างนะ บางสิ่งบางอย่าง แต่ตอนนี้แผงวงจรขึ้นมาที่
กว่านี่หม้อแปลง
นะคะเขา
เราเก็บไปแล้วกัน
มีหม้อแปลงไฟฟ้านะคะ เราก็เคยทำคลิปแกะหม้อแปลงไปแล้วนะคะ คลิปเฉพาะแกะหม้อแปลงวิธีการแกะเนาะ เคยทำลงคลิปไปแล้วนะคะ ไปหาดูกันได้ ส่วนอันนี้นะคะ เราจะมาคำนวณแค่เครื่องนี้เนาะว่าเขามีหม้อแปลง2 ลูกแบบนี้จะได้ทองแดงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีบอร์ดขยะที่เราได้แน่นอน แล้วก็มีอลูมิเนียมนะคะ อลูมิเนียมนี่คืออลูมิเนียมฉากนะคะ แล้วก็จะมีเหล็กนะคะ เหล็กความจริงก็เป็นเหล็กบางนะคะ แต่เราซื้อมาในราคาเหล็กหนา แล้วก็มีตรงนี้ก็เป็นอลูมิเนียมนะคะ ขอบรอบนอกตรงนี้คืออลูมิเนียมนะคะเนี่ย ตรงเนี้ย เดี๋ยวมาให้อาลีมาแยกดูนะคะ แล้วก็จะมาคำนวณกันเครื่องนี้ได้เท่าไหร่ แต่ละร้านไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆเราบอกราคาในร้านของเราที่เราไปซื้อไปขายเนาะ ถ้าใครอยากจะรู้ราคาละเอียดนะคะเข้าไปเป็นสมาชิก Membership กับเรานะคะสมัครเดือนละ80 บาทคุณก็จะได้ มีสิทธิ์รู้ เรื่องราคาของเก่าแบบละเอียดนะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ให้คุณนะคะเวลาแชทไลฟ์สดหรือว่าพูดคุยกับเราคอมเมนต์ก็จะขึ้นสติกเกอร์ให้คุณนะคะแล้วก็จะมี ราคาอัปเดตบอกตลอดนะคะเดือนหนึ่งก็ครั้งสองครั้งนะคะบอกราคาการเปลี่ยนแปลงราคาทุกสินค้าทุกประเภทที่เราส่งนะ ประเภทที่เราส่งนะคะเพื่อนๆเอาเราเป็นหลักนะเพราะว่าแต่ละที่แต่ละที่แต่ละราคาแต่ละอย่างมันก็ไม่เหมือนกันแต่ละช่วงเวลา เราก็เลยให้เพื่อนๆนะคะที่อยากจะรู้นะคะมีคนคอมเมนต์แล้วก็มีคนเข้ามาถามราคาเราเยอะนะคะ ทักมาทางไลน์ทาง Facebook หลายคนนะคะที่อยากจะรู้ราคาแบบละเอียดเนาะถ้าคุณอยากรู้นะคะ เราก็ไม่ได้มีเวลาตอบเยอะแยะนะคะเราก็จะตอบทีเดียวในคลิปเลยนะคะในคลิปสำหรับสมาชิกที่เป็น Membership นะคะ ก็จะได้รู้ราคาเนาะ80 บาทไม่แพงนะคะสนับสนุนแอดมินอย่างดิฉันนะคะในการทำคลิปแล้วก็ตอบนะคะ สนับสนุนช่องของเรานะคะเราก็จะบอกราคาคุณอัปเดตให้คุณได้รู้นะคะ เกี่ยวกับของเก่าเกี่ยวกับ คุณก็จะมีสิทธิ์รู้ ในเรื่อง ที่ ละเอียดกว่าคนอื่นนะคะถึงใครไม่อยากจะรู้นะคะไม่อยากจะรู้เรื่องราคาของเก่าแต่อยากสนับสนุนช่องของเราก็สมัครเข้ามาได้นะคะสมัครเข้ามาเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะคะ กดที่ตรงที่ติดตามนะคะจะมีตัวหนังสือสีฟ้าๆนะคะตัวหนังสือสีฟ้าๆขึ้นให้ว่าสมัครสมาชิกนะคะ คุณก็กดเข้าไปคำว่าสมัครนะคะก็จะขึ้นรายละเอียดให้ดูแล้วก็กดสมัครผ่านTrue Wallet ผ่าน แอปหลายแอปเลยนะคะที่สามารถโอนเงิน80 บาทเข้ามาที่ YouTube นะคะและ YouTube ก็จะจัดสรรให้เราเองนะคะ เนื่องจากดิฉันเป็นคนที่พูดเร็วมากนะคะในหลายคลิปก็จะพูดเร็วแล้วก็บางคลิปก็พูดไม่เร็วแต่ว่าดิฉันก็ไปเพิ่ม speed ให้คลิปเป็นคลิปแบบคลิปเร็วเนาะให้พูดเร็วๆเพราะว่าเวลาตัดต่อก็จะทำให้มันเร็วเพราะว่าจะได้ ย่นเวลาให้คลิปมันสั้นลงบางคลิปก็ถ่ายเป็นชั่วโมงนะคะแต่มาตัดต่อแล้วก็มา speed ความเร็วให้มันสั้นลงก็จะมีคนคอมเมนต์เข้ามาว่าดิฉันพูดเร็วเกินไปนะคะ เพื่อนๆถ้า ทุกคนนะคะถ้าเข้าไปในช่องเราคลิปวิดีโอของเราถ้าคลิปไหนที่พูดเร็วนะคะกดไปที่ตรงกลางของโทรศัพท์ของคุณนะคะที่จะขึ้นหน้าจอระหว่างที่คลิปเล่นนะคะมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมานะคะเป็นฟันเฟืองนะคะ ฟันเฟืองของ ปรับแต่งนะคะสามารถปรับแต่งได้นะคะเสียงคุณสามารถลด speed เสียงความเร็วได้หรือว่าเพิ่ม speed ได้นะคะก็กดเข้าไปที่ตรงกลางระหว่างที่คลิปเล่นนะคะกดเลยค่ะกดปุ๊บนะคะจะมีฟันเฟืองเด้งขึ้นมานะคะคุณกดไปที่ฟันเฟืองการตั้งค่านะคะสามารถลด speed ลงได้นะคะแนะนำถ้าคุณอยากช้าๆก็ไปที่ 0.7 นะคะหรือ 0.5 แต่ถ้าใครชอบความเร็วก็ไปที่ 1.25 ก็ได้นะคะ เรื่องความเร็วจะไม่เป็นปัญหานะคะเพื่อนๆเนาะเพราะว่า ใน YouTube เขาก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าสามารถปรับได้นะคะพอเวลาดิฉันทำคลิปก็อาจจะมีการสปีดความเร็วเพราะเราต้องการให้คลิปของเราสั้นและกระชับนะคะแต่บางคนต้องการให้ช้าลงดิฉันก็ ปรับนิสัยการพูดได้ค่อนข้างยากนะคะเพราะมันเป็นนิสัยเนาะมันก็จะค่อนข้างยากแต่ว่าเพื่อนๆสามารถปรับในคลิปได้นะคะมาตอนนี้เราก็ได้เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูด้วยนะคะว่า คนที่เขายังไม่ได้ดูคลิปแกะ หม้อแปลง เอาทองแดงนะคะแกะหม้อแปลงเอาทองแดงก็จะมาแกะให้ดูนะคะเราไปตัดก่อนนะคะตัดออกให้มันเป็นแบบนี้นะคะเวลาดึงก็ดึงจากฝั่งนี้นะคะฝั่งตรงข้ามแบบนี้ก็จะดึงง่ายนะคะ เนี่ยค่ะตัดตรงนี้ออกมานะคะเนี่ยค่ะใช้ลูกหมูตัดนะคะ ใช้ลูกหมูตัดออกมาดึงแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาแกะให้ดู ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะตัวนี้นะคะหม้อแปลงเล็กเราก็จะตัดแบบนี้นะคะใช้ลูกหมูตัดให้ขาดตรงกลางแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้ตัดนะคะก็จะหลุดออกง่ายนะคะ ไหนๆก็ทำคลิปแล้วนะคะก็เลยจะแกะให้ดูซะเลยนะคะบางคนได้ไม่ต้องไปตามหาคลิปเก่าอยู่นะคะ
เนี่ยตัดนี่
ตัดก่อนนะคะอันใหญ่ก็ตัดอันใหญ่ก็ตัดให้ขาดครึ่งแบบนั้นเลยนะคะ
อันนี้ ไม่ต้องปาไปเผาเก็บ
ไม่ต้องพาไปเผานะคะทุกวันนี้ทองแดงที่เผานะคะร้านไม่รับซื้อนะคะ ทองแดงที่เกิดจากการเผานะคะไม่ว่าจะทองแดงอะไรก็ได้นะคะ
โลหะกับเมื่อนะ
โรงงานใหญ่นะคะเขา
โลหะอะไรต่างๆก็เผาก็ไม่เอากันบ้างนี่
ค่ะเห
บางร้าน
ล็กก็เหมือนกันนะคะเหล็กที่เป็นเหล็กที่เขาเผานะคะบางร้านนะคะร้านแถวบ้านเราเขาไม่รับแล้วนะคะเหล็กที่เกิดจากการเผาไฟนะคะ ไม่ว่าคุณจะเผาเอาพลาสติกออกหรือว่าอะไรก็ตามนะคะเหล็ก แถวบ้านเราเขาไม่รับแล้วนะคะ แต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ที่นี่ไม่รับแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือว่าทองแดงนะคะที่เกิดจากการเผาไฟนะคะ เขาไม่รับแล้วนะคะ
เขารณรงค์
เนี่ยค่ะ ตัดเอาลูกหมูตัดเสร็จแล้วก็เคาะเอาเหล็กออกนะคะ เหล็กก็จะหลุดออกมาทองแดงก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะคะวิธีการแกะ ก็แกะประมาณนี้นะคะการแกะเอาทองแดงในหม้อแปลงเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆก็มีหม้อแปลงแบบนี้เหมือนกันนะคะก็แกะคล้ายๆกันนะสำหรับเรา สำหรับใครที่มีวิธีการแกะที่ดีกว่านี้ก็ตามสบายนะคะแล้วแต่นะคะการแกะของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ นี่ค่ะทองแดงก็ ทองแดงค่อนข้างเส้นใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าหนักกี่ขีด ได้ทองแดงเยอะมากเลยนะคะ เครื่องขยายเสียง ทองแดงค่อนข้างเส้นใหญ่ตอนนี้ก็ไปที่2 ขีดแล้วนะเนี่ย นี่ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนฝากิโลใหม่แล้วนะคะ ฝากิโลเพิ่งสั่งมาใหม่นะคะ ตอนแรกก็ไปหาอยู่นะคะฝากิโลเก่าหมดแล้วนะคะอันนั้นเก่าแล้วไปเปลี่ยนมาใหม่เพื่อนๆดูสิ เอาทุกคนดูสิ <laughs> รอรีแกะทองแดงก่อนแล้วมาคำนวณกัน ทองแดงนะคะ เป็นผงๆแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ที่ร้านเขาก็รับซื้อนะคะ บางครั้งเราก็ไม่ได้ตัดให้มันยาวๆเนาะ ก็มีติดผงๆไปบ้างนะคะแต่อย่าให้ไฟไหม้นะคะ
ไม่ตัด
ถ้าไฟไหม้ก็ไม่รับซื้อนะคะ
มาของแกนี่นะมันก็คือแกจากในเครื่องมันมาอยู่ในเครื่องนี้
ทองแดงถ้าเป็นทองแดงที่ไหม้
ในเครื่องนี้มันมาอยู่แล้ว
เหมือนว่าเนี่ยเหมือนตรงเนี้ยเขาไหม้เผาไหม้นะคะ ทองแดงเผาไหม้ในเครื่องแบบนี้เองแกะไปก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้าเผาจากการ เกิดจากการเผาไฟดำปิ๊กๆเขาก็ไม่ซื้อนะคะ
มันติดกันของเผาไฟกับ
ที่ร้านเขาดูออกนะคะ
การเผาของเครื่องเผา
โรงงานใหญ่เขาไม่รับซื้อร้านเล็กๆก็เลยต้องไม่รับซื้อตามไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องไปขายให้โรงงานใช่ไหม เขาไม่รับซื้อนะคะ ถ้าแกะง่ายๆก็คนก็แกะกันหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ ทุกคน
แกเอาตรงแดงมาใกล้กันมั้งเลย
ที่เขาต้องขายให้เราทั้งเครื่องเพราะเขาขี้เกียจแกะกันนะคะ
เป็นของราคาแพงแกได้
นั่นแหละของแบบนี้ก็ทองแดงขีดสองขีดเขาก็ขี้เกียจแกะนะคะ เจ้าของเขาก็ขายมาทั้งเครื่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันและอาลีได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะหนึ่งกำลังใจหนึ่งการกดติดตามคือหนึ่งกำลังใจในการทำคลิปนะคะ แล้วก็ยังมีคลิปของเก่าอีกเยอะแยะเลยนะคะที่จะถ่ายทอด ประสบการณ์การทำให้ดูเนาะ แต่ถ้าใครสนใจอยากจะ รู้ราคารายละเอียดเชิงลึกก็เข้าไปเป็นสมาชิกกับเราได้ค่ะ
ให้ก่อนแล้วมาแก้ที่ซีที่มันยากเราทำนี่ง่าย
ต้องเอาเศษกระดาษออกด้วยนะคะ ก็ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปชั่งเลยค่ะว่ากี่ขีด ต้องแกะให้ละเอียดแบบนี้นะคะ
ดูไม่เนียมกันวะ เนียมมา
อ๋อมีทองแดงผสมอลูมิเนียมด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ แกะออกมาแล้วนะคะ ก็เป็นทองแดงผสมอลูมิเนียมนะคะ อันนี้ที่เป็นอันใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คือทองแดงนะคะ เนี่ยค่ะ ทองแดง แต่มีอลูมิเนียมผสมเข้ามาด้วยนะคะ ในเครื่องใช้ไฟฟ้าบางตัวเขาก็จะผสมกันแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ใช่ทองแดงนะคะ อันนี้คืออลูมิเนียมนะ ขาวๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาคัดเลือกเอาออกนะคะ เดี๋ยวอลิคัดเลือกออกเลยค่ะ โอ้โห ตอนแรกเราก็นึกว่าจะได้เป็นทองแดงหมดเลยนะคะ มาดูชัดๆแล้วนะคะ มาดูชัดๆ ในกล้องอาจจะไม่ชัดนะคะ เนี่ยอาจจะดูเหมือนทองแดงนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นอลูมิเนียมนะคะ เป็นอลูมิเนียมขาวเลยค่ะในกล้องนี่อาจจะดูแดงๆนะคะแต่ว่าจริงๆขาวๆนะคะเนี่ยตรงที่รอยตัดเห็นไหมคะ ที่เป็นฝอยเล็กๆเนี่ยค่ะที่แกะออกมาจาก หม้อแปลงอันเล็กเมื่อกี้นะคะเขาจะผสมเป็น2อย่างแบบนี้นะคะเป็นทั้งทองแดงและอลูมิเนียมเดี๋ยวเราจะต้องมาแยกออกนะคะไม่งั้นที่ร้านเขาก็
นี่เส้นใหญ่
ไม่รับซื้อนะคะ
ที่แดงเส้นใหญ่นี่
นี่อ่ะเนี่ย
มันมีใหญ่กับเล็ก
อันนี้มันติดมาเพื่อนๆเนี่ย
มันมีสามสี สองสี
เป็นฝอยๆแบบนี้ ความจริงเป็นฝอยๆแล้วเป็นทองแดงก็มีนะคะแต่ชิ้นนี้ไม่ใช่ทองแดงนะคะเป็นอลูมิเนียมไหมคะ เห็นไหมคะ ต้องดูให้ดีนะคะที่ร้านเขาไม่ให้นะคะแบบนี้เป็น อันนี้คืออลูมิเนียมนะคะ
จะเบาอย่างนี้
อ๋อตอนแรกเราก็นึกว่าจะได้เป็นทองแดงหมดนะคะไม่ได้นะคะ ในเครื่องใช้ไฟฟ้าบางตัวนะคะทุกคนก็จะได้รู้นะที่เข้ามาดูคลิปนี้ว่า มันไม่
ผสม
เขาผสมมานะคะในเครื่องใช้ไฟฟ้า เขาลดต้นทุนนะคะเอาง่ายๆคือเขาลดต้นทุน
ในก้มก็มีกันบางทีทองแดงจันนึงก็
ในการผลิต ในคอมพิวเตอร์ก็มีนะคะในคอมพิวเตอร์ก็มีนะ
เนียมจันนึง ก็มีกัน
คอมแอร์
เคยเจอแล้ว
ในคอมแอร์ก็มีนะคะคอ
สมกัน
มเพรสเซอร์นะคะคอมเพรสเซอร์ก็มีนะคะที่ผสมแบบทองแดงครึ่งหนึ่งอลูมิเนียมครึ่งหนึ่ง
เส้นเหล็กเนียมเส้นใหญ่เป็นทองแดง
เส้นใหญ่ๆจะเป็น แต่ทองแดงทั่วไปนะคะเส้นเล็กๆแบบนี้ก็มีนะคะไม่ใช่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมอย่างเดียวนะเพื่อนๆต้องดูตัดออกแล้วแบบเนี้ย ทุกคนก็ดูเอานะคะว่าจะเป็นขาวๆนะคะดูในกล้องนี่อาจจะเห็นความขาวไม่ชัดเจนนะคะทั้งขาวแล้วก็เบาด้วยนะคะนี่เบามากน้ำหนักเบามากถ้าเป็นทองแดงนี่ถือว่าจะหนักกว่านี้นะคะแต่นี่คือเบามากนะคะสรุปคืออันนี้ไม่ใช่ทองแดงนะคะอันนี้คืออลูมิเนียมค่ะ
มันจะเบา
เนี่ยนี่คืออลูมิเนียมนะคะ
อ๋อทองแดง
ทองแดงได้แค่นี้นะคะทองแดงทั้งหมด ได้3ขีดนะคะทองแดง3ขีดค่ะพี่ลี่ เอาขึ้นไปเลยค่ะดิฉันดูแล้ว3ขีดนะคะต่อไปเป็นอลูมิเนียมค่ะ อลูมิเนียมค่ะ
เปลี่ยน จากเลยแล้วนิดเดียว
ค่ะนะคะชั่งรวมกันไปเลยนะคะดิฉันขออนุญาต เขามีเนียม
เอาเปล่า
หลายประเภทนะคะขอชั่งอลูมิเนียมในอลูมิเนียมบางแล้วกันนะคะทั้งหมดอลูมิเนียม8ขีดค่ะอลูมิเนียม8ขีด ค่ะ ต่อไปเป็นบอร์ดขยะค่ะ
มันรู้อยู่ไหนล่ะ บท
บอร์ดขยะมีแค่นั้นแหละค่ะ
อ๋อ
บอร์ดขยะทั้งหมด2ขีดค่ะบอร์ดขยะ2ขีด ต่อไปเป็นเหล็กค่ะอันนี้เป็นเหล็กนะคะส่วนที่เป็นเหล็กทั้งหมด6โลนะคะ6โลพอดีเลยค่ะเดี๋ยวเราไปคำนวณกันเลยนะคะ